ดีจ้าก็ขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราจะมาทำเกี่ยวกับมังงะโบรูโตะเนาะก็เป็น spoil นะครับในตอนที่ 81 นะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการกลับมาของเวอร์ชั่นใหม่นะครับของโบรูโตะแล้วก็อีกหลายตัวละครเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งจะเป็นยังไงนะเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันได้เลยนะครับก่อนอื่นเลยถ้าใครสนใจเรื่องเสื้อก็ติดต่อที่แฟนเพจได้นะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่าซึ่งเปิดตอนมาเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีชื่อเรื่องใหม่นะครับไม่ใช่โบรูโตะนารูโตะแล้วนะจะเป็นชื่อเรื่องว่าโบรูโตะ Two Blue Vortex นั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านตัวของโบรูโตะนะครับขึ้นปกด้วยและปกเนี่ยจะเป็นสีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปดูกันที่หน้าแรกนะครับหน้าแรกเนี่ยดูเหมือนว่าจะเปิดมานะครับผมจะเป็นสลาดะเนาะซึ่งมันจะเกิดขึ้นนะครับผมในหมู่บ้านโคโนฮะซึ่งผ่านหายนะครั้งใหญ่มานะครับในอดีตแล้วก็จะปรากฏตัวของสลาดะที่ยืนอยู่ตรงหน้าห้องของท่านโฮคาเงะซึ่งเรียกได้ว่าทำหน้าไม่พอใจพอสมควรนะครับสลาดะเนี่ยมีการโต้เถียงกับชิกามารุนะครับในตอนนี้ที่ตัวของชิกามารุเนี่ยมีการสวมผ้าคลุมของโฮคาเงะนะครับแล้วก็กำลังเถียงกันเนาะเกี่ยวกับเรื่องการที่ตัวของโบรูโตะนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ที่ทรยศนะครับแล้วก็เรื่องที่โบรูโตะเนี่ยไม่รู้เรื่องการตายหรือว่าเท่าที่หลายคนในหมู่บ้านเข้าใจว่านารูโตะตายนะครับผมและรวมถึงฮินาตะด้วยคือตอนนี้ซาราดะกำลังถกเถียงให้อยู่ว่าโบรูโตะเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยนะครับชิกามารุเองเนี่ยก็เริ่มที่จะเป็นห่วงซาราดะในฐานะนินจาแล้วนะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าซาราดะเองเนี่ยคือมีการเถียงในรูปแบบถึงขั้นที่เรียกได้ว่ายกตัวอย่างในกรณีของซาสึเกะแล้วก็นารูโตะมาเลยนะครับผมก็คือเขาบอกว่าตัวของซาสึเกะเนี่ยเคยออกจากหมู่บ้านใช่ไหมและตัวของนารูโตะเนี่ยก็ไปตามกลับมานะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยตัวของนารูโตะก็กลายเป็นโฮคาเงะซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละซาราดะยึดเป็นแบบอย่างนะครับผมไม่ใช่ตัวของชิกามารุคือใช้คำพูดเนี่ยดูเหมือนจะค่อนข้างที่จะแรงมากนะครับและดูเหมือนว่าสถานการณ์เนี่ยก็จะตัดไปทางคาวากิแล้วก็จะได้เห็นการออกแบบใหม่ของคาวากินะครับก็ดู cool กว่าเดิมนะครับผมดู bad กว่าเดิมนิดนึงซึ่งเราจะเห็นตัวของคาวากิเนี่ยอยู่ในมิตินะครับที่เขาคุมขังตัวของนารูโตะแล้วก็ฮินาตะเอาไว้นะครับซึ่งเป็นมิติที่เวลาไม่ไหลเวียนใช่ไหมแล้วก็อธิบายว่าทำไมนารูโตะถึงยังไม่แก่อะไรทำนองนี้นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยคาวากิอยู่ที่นั่นนะครับและเราจะได้เห็นการออกแบบใหม่ของซูมิเระด้วยนะครับคือมันก็ไม่ได้เชิงออกแบบใหม่หรอกซึ่งต้องบอกว่าเป็นการโตขึ้นซะมากกว่านะครับการออกแบบใหม่ไหมก็ไม่เชิงนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็คือเรียกได้ว่าเกือบจะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับเอดาแล้วก็เดมอนเองก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีสลาดะนี่แหละที่ดูแปลกไปนะครับซึ่งตัวของซาราดะแล้วก็ซูมิเระเนี่ยคุยกับเอดานะครับเกี่ยวกับการเขียนประวัติศาสตร์ใหม่หรือว่าการที่เอดาเนี่ยลบความทรงจำของคนในหมู่บ้านนะครับผมแล้วก็ตัวของพวกเขาเนี่ย กำลังที่จะหาวิธีการนะครับเพื่อที่จะย้อนกลับไอสิ่งที่เอดาทำนะครับซึ่งเอดาเองเนี่ยเขาก็ได้บอกออกมาเนาะว่าเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะทำมันได้นะครับแล้วก็ถามตัวของพวกซาราดะแล้วก็ซูมิเระไปด้วยว่าทำไมพวกเธอ2คนเนี่ยถึงยังมีความทรงจำเดิมอยู่นะครับผมพวกเธอเนี่ยทำได้อย่างไรนะครับอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็ทำให้ตรงนี้เนี่ยถูกตัดไปหามิสกินะครับซึ่งมิสกิเองเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะครับว่าเขาเนี่ยโตขึ้นเนาะซึ่งก็แทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนเหมือนกันนะครับสำหรับมิสกิเองเนี่ยยังคงเกลียดโบรูโตะนะครับแล้วก็ต้องการที่จะฆ่าโบรูโตะอยู่นะครับคาวากิบอกว่าคือโบรูโตะไม่สามารถหลบลอดสายตาของเขาได้นะครับดังนั้นเนี่ยคาวากิจะรู้เมื่อตัวของโบรูโตะเนี่ยเข้ามาในหมู่บ้านนะครับตอนนี้เนี่ยคือคาวากิบินได้ด้วยนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในความสามารถของอิชิกิใช่ไหมที่เป็นพลังของโอซึซึกิที่ตัวของคาวากินั้นเนี่ยได้มานะครับและเราเนี่ยก็จะได้เห็นการที่ตัวของฮิมาวรินะครับผมแล้วก็โจโจนะครับผมมีการออกแบบใหม่ด้วยนะครับคือผมยาวขึ้นใช่ไหมฮิมาวริเองเนี่ยก็ผมยาวขึ้นด้วยเช่นกันนะครับโตขึ้นและดูเหมือนว่าทั้งสองคนเนี่ยกำลังฝึกนะครับเพราะว่าฮิมาวริเองเนี่ยต้องการที่จะแข็งแกร่งขึ้นนะครับผมซึ่งฮิมาวริสงสัยอยู่นะครับว่าโบรูโตะเนี่ยจะเป็นคนร้ายจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็คิดว่าตัวของนารูโตะเนี่ยยังคงไม่ตายนะครับเธอมีความรู้สึกในใจว่านารูโตะแล้วก็แม่ของเขาเนี่ยยังอยู่ที่ไหนสักแห่งนะครับแต่ยังไม่ตายอย่างแน่นอนนะครับอันนี้คือความรู้สึกของฮิมาวริซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยมันก็มีการปรากฏตัวของทางด้านพวกอิโนจินนะครับแล้วก็ทางด้านชิกาไดออกมาด้วยนะครับเราจะได้เห็นว่าทั้ง3คนเนี่ยมีรูปแบบที่เปลี่ยนไปนะครับโดยเฉพาะทางด้านตัวของอิโนจินเนาะดูแบบว่าแปลกๆไปนิดนึงนะครับผมส่วนชิกาไดเนี่ยก็เกือบจะเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ทางด้านตัวของฮิมาวริเนี่ยดูเหมือนจะสงบใช่ไหมโคโนฮะเนี่ยถูกโจมตีโดยกองทัพ10หางของโค้ดนะครับแล้วก็ซาราดะเนี่ยกำลังปกป้องนะครับชาวเมืองอยู่ก็คือเข้าไปลุยกับกองทัพ10หางของโค้ดนั่นแหละซึ่งในระหว่างที่ลุยเนี่ยดูเหมือนว่าโค้ดเนี่ยจะปรากฏตัวขึ้นมานะครับและดูเหมือนว่าโค้ดเนี่ยก็จะทักทายซาราดะด้วยใช่ไหมว่าว้าวสวัสดีซาราดะอะไรแบบนี้นะครับแล้วเราจะเห็นว่าตรงดวงตาซ้ายของเขาเนี่ยดูเหมือนจะถูกฟันมานะครับสำหรับโค้ดนะก็ไม่รู้ว่าใครทำนะครับแต่เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันแล้วกันซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยดูเหมือนว่าโค้ดเนี่ยพยายามที่จะตามล่าหาตัวของโบรูโตะนะครับก็เลยมาที่โคโนฮะเนาะซึ่งโค้ดเนี่ยตามล่าหาตัวโบรูโตะมา2ปีแล้วนะครับซาราดะบอกโบรูโตะออกไป3ปีใช่ไหมซึ่งเขาน่าจะไม่รู้ว่าจะต้องไปตามหาโบรูโตะที่ไหนนะครับก็เลยเล่นงานโคโนฮะแล้วก็ให้โบรูโตะออกมานะครับผมและในที่สุดโบรูโตะเนี่ยก็กลับมาที่โคโนฮะนะครับหลังจากที่ออกไป3ปีนะครับซึ่งโบรูโตะกลับมาถึงเนี่ยก็ไม่พูดล่ำทำเพลงอะไรนะครับให้มันเสียเวลา เหยียบหน้าโค้ดเลยนะครับผมและดูเหมือนว่ากำลังจะชักดาบด้วยนะเพราะว่าเตรียมตัวที่จะฟันเหมือนกันนะครับสำหรับโบรูโตะซึ่งณเวลานั้นเองเนี่ยโบรูโตะก็มีการกระแนะกระแหนโค้ดเหมือนกันนะครับว่านั่นเนี่ยมันเป็นความคิดที่น่าขนลุกที่ทำให้แกเนี่ยมีปัญหากับผู้หญิงทุกคนสินะโค้ดซึ่งอันนี้เนี่ยจะหมายถึงว่าโค้ดเนี่ยที่มาโคโนฮะเนี่ยแล้วก็เล็งไปที่ซาราดะเนี่ยพยายามจะให้ซาราดะเนี่ยร้องขอความช่วยเหลือนะครับเผื่อโบรูโตะมันอยู่แถวนั้นเนี่ยมันจะได้ปรากฏตัวออกมานะครับผมตรงนี้เนี่ยคือตัวของโบรูโตะก็เลยด่าเขาให้นะครับ ว่ามันเป็นวิธีที่ทำให้ตัวของเอดาเนี่ยหนีไปจากโค้ดหรือเปล่านะครับผมแต่แน่นอนนะครับว่าหลังจากที่ตัวของโบรูโตะเขามีการพูดแบบนี้แล้วนะครับตัวของเขาเนี่ยก็ยืนประจันหน้านะครับผมแล้วก็มีการปะทะกับพวก10หางด้วยนะครับผมเล็กน้อยนะครับไม่ได้แบบว่าจริงจังอะไรกันมากนะครับผมปะทะกันนิดเดียวนะครับหลังจากที่ปะทะกันเนี่ยดูเหมือนว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับรู้นะครับว่าโบรูโตะมานะครับผมตัวของชิกามารุเองก็ได้รับรายงานใช่ไหมซึ่งหลังจากที่ตัวของชิกามารุเองเนี่ยได้รับรายงานคาวากิเองเนี่ยก็มาถึงจุดที่โบรูโตะอยู่นะครับผมในหน้าสุดท้ายเนาะซึ่งซาราดะเนี่ยก็ตกใจเหมือนกันนะครับที่เห็นโบรูโตะปรากฏมาแบบนี้แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวของคาวากิเนี่ยเขาก็ได้พูดขึ้นมานะครับผมว่าโบรูโตะในที่สุดแกก็ปรากฏตัวขึ้นมาได้สักทีนะและหลังจากนั้นนะครับก็จบไปนะครับสำหรับการหลุดสปอยในตอนนี้เนาะซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นการหลุดที่สนุกมากนะครับเพราะว่าทางด้านตัวของโบรูโตะเองเนี่ยก็เป็นเวอร์ชั่นที่เท่ขึ้นนะครับผมโตแล้วแล้วก็บาดแผลเนี่ยก็ยังดูเฟี้ยวฟ้าวเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่โดนคาวากิเนี่ยเชือดเฉือนไปนะครับผมเมื่อครั้งที่แล้วเนาะก็ดูเฟี้ยวนะครับผมสำหรับโบรูโตะที่ได้รับการออกแบบใหม่นะครับแต่หลายๆตัวละครก็เฟี้ยวพอๆกันนะครับเพราะว่าได้มีการอัปเกรดใหม่ขึ้นมาเหมือนๆกันแหละเนาะถึงแม้ว่าบางตัวละครอาจจะไม่ได้เยอะแยะอะไรมากนะครับแต่ก็ถือว่ามีพัฒนาการนะครับผมสำหรับในตอนใหม่นี้และเราเนี่ยก็จะเห็นอยู่2จุดที่น่าสนใจนะครับคือทางด้านตัวของฮิมาวารินะครับถึงแม้ว่าจะโดนเปลี่ยนความทรงจำนะครับแต่เขาเองเนี่ยก็ยังคงมีแบบว่าจิตใต้สำนึกลึกๆของเขานะครับที่มองว่าโบรูโตะเนี่ยไม่น่าที่จะเป็นคนประเภทที่แบบว่าฆ่านารูโตะหรือว่าฮินาตะนะครับผมก็ถือว่าน่าสนใจมากนะครับว่าลางสังหรณ์นี้เนี่ยอาจทำให้ตัวของฮิมาวารินั้นนะครับผมอาจจะไปเป็นฝั่งของโบรูโตะก็ได้ในอนาคตใช่ไหมอันนี้เนี่ยก็ไม่แน่นอนเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งจุดนะครับที่น่าสนใจก็คือดวงตาของโค้ดนั้นเนี่ยไปถูกใครเล่นงานมานะครับผมแต่ดูแล้วนะครับน่าจะถูกตัวของโบรูโตะหรือเปล่านะครับเพราะว่า2คนนี้เนี่ยมีการไล่ตามกันมาถึง2ปีเลยนะเท่ากับว่าตัวของโบรูโตะออกไป3ปีใช่ไหมปีแรกเนี่ยอาจจะไปเจอโค้ดก็ได้นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยพอมีการปะทะปะทั่งกันเสร็จนะครับผมอาจจะแบบหนีหรือว่าอาจจะหลบหนีโค้ดไปนะครับและโค้ดก็ใช้เวลาอีก2ปีเนี่ยเพื่อที่จะล่าตัวของโบรูโตะนะครับผมอาจเป็นโบรูโตะก็ได้นะที่สร้างบาดแผลนี้นะครับผมแล้วก็สาเหตุที่โค้ดบุกโคโนฮะเนี่ยก็เพื่อที่จะให้เรียกโบรูโตะออกมานะครับผมตรงนี้เนี่ยต้องรอลุ้นกันนะครับว่ามันจะถูกเปิดเผย ออกมาเป็นแบบไหนนะครับสำหรับรอยแผลของโค้ดนะครับและขอแวะมาในส่วนของคาวากินิดนึงนะครับสำหรับคาวากินะตอนนี้เนี่ยดูเหมือนมันจะเป็นยามเลยนะครับคอยแบบว่าเก็บซากนะครับรอยกรงเล็บของโค้ดตามหมู่บ้านนะครับเพราะว่าดวงตาของคาวากิหรือว่าเนตรของคาวากิเนี่ยสามารถที่จะลบร่องรอยนะครับผมของรอยกรงเล็บโค้ดได้นะครับซึ่งเรียกได้ว่ามีประโยชน์มากนะครับเท่ากับมันเป็นเหมือนยามคอยแบบสอดส่องนะตรงไหนมีรอยกรงเล็บเนี่ยคาวากิก็จะมาใช้เนตรของเขานะครับลบร่องรอยนั้นไปนะครับดูเหมือนว่าจะทำให้มันเล็กลงจนแบบว่าโค้ดไม่สามารถใช้ร่องรอยนี้ได้นะครับผมตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีประโยชน์มากนะครับแต่เสียดายอย่างเดียวมันดันอยากจะฆ่าโบรูโตะของเราเนี่ยสิถ้าไม่งั้นนะร่วมมือกันกำจัดโค้ดเนี่ยน่าจะง่ายกว่านะครับผมแต่มันก็มีเหตุผลเนาะเพราะว่าโบรูโตะเนี่ยยังคงมีโมโมชิกิอยู่นะครับผมตรงนี้รอดูกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้จะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วก็สำหรับคนที่รอโบรูโตะมาอย่างยาวนานนะครับเดี๋ยวเราก็จะเริ่มกลับมาทำโบรูโตะแล้วนะครับเพราะว่าเริ่มมีเนื้อหาที่น่าสนใจออกมาเยอะมากๆนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนไปเว้ย